อืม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 โอ้ใส่งาม อืมอืม สาวถึกป่า อยู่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 พี่น้องครับผม อืม อืมอืม อยู่อยู่อยู่ดังปุนปุน โอ้ถึกถึกโอ้นึกว่าบ่ถึกพี่น้องครับผม ใส่งามโอ้บ่ธรรมดานะครับผมหมานอยู่นะครับเบ็ดสามสิบหลัง กับก็สวัสดียามแลงครับผมสุภูสุคน เลาะทงเลาะทาหาปักเบ็ดคือเก่าครับมื้อนี้เมื่อวานนี้บ่ได้มานะครับเมื่อวานไปซองเขียดนะครับเนาะได้เหยื่อเขียดนะครับไปซอง เมื่อคืนนี่ได้ประมาณ บ่หลายนะครับผม ห้าสิบหกสิบตัวนะครับเขียดก็เลยเอาเบ็ดมาแค่สามสิบหลังนะครับมื้อนี้หมายมื้อนี้ครับผมในไหนาครับนี่มีน้ำอยู่นะครับเนาะน้ำบ่ลึกน้ำกำลังพอดีนะครับผมอันนี้ติดคลองนะครับทั้งล่างนี่น้ำท่วมนะครับลดลงแล้วเข้าตายไปแล้วครับทั้งล่างหันเหลืออยู่ตรงเท้งนี่ก็เลยคิดว่าที่ใส่หมองนี่เบิ้งนะครับ ฮะ เดี๋ยวที่เริ่มใส่เลยนะครับ ใส่หมองนี่หลังแรกนะครับผม เขียดหายากครับช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกโอ้ย ยังหายากยังโดดออกโดดออกไปแล้วตัวนึง เขียดที่โม่นะครับ ในคลองนี่ก็ใส่ไว้น้ำครับผม นี่หลังนึงนะครับ นี่ลองเบิ่งนะครับเนาะ มีปลาคอขึ้นมาบ่น้ำบ่หลายนะครับเนี่ยน้ำน้อยเดียว เดี๋ยวเบิ่งน้ำเป็นตามีปลานะครับผม จะบ่รู้ว่ามีบ่ แถวนี้ กำลังเคยมาใส่ครับ กินบ่อย่าเขียด เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งอีกหลังนึงนะครับผม เป็นยังไงเป็นตามมานบ่นะครับ เดี๋ยวรอรุ่นครับผม ข้างหน้านี่ถือแล้วนะครับเนี่ย ดิ้นอยู่นี่ครับผม ช่อนปอก นี่ละในนานี่ นี่ครับผม รุ่นปน นี่ รุ่นปนมาอีกแล้วครับเนี่ย โอ้กินแล้วคือกันครับ ปลดได้ปลด ปลดได้ครับผม ตัวแรกแห้งมันนะครับ เบ็ดใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปเลาะเบิ้งเบ็ด กันนะครับเนาะบัดทามถือรอบแรงนะครับ เบ็ดอยู่ใส่ ในคลองนี่ นี่นี่เบ็ดหมูบๆนะครับเนี่ย โบยูดอกนี่ โบยูครับผม ปิดงาใหม่ หลังนั้นก็ห้อยดึงนะครับเนี่ยอยู่บ่ โอ้บ่อยู่ ไม่อยู่ครับผม หลังปุ้นกระหมูบครับผมพุ่น โกงอยู่พุ่นอ่ะ อยู่บ่ คือบ่ดิ้น จังใด หลุดไปแล้วนะครับผม หลังนี้ถึกแล้วครับผมเนี่ย ดิ้นอยู่นี่ครับโอ้ อันนี้ตัว ไข่แน่ครับ อืมอืม อืมนี่เอา ตัวที่สองครับ เขียดยังไม่ตายนะครับเนี่ย เขียดยังเป็นอยู่ หลังข้างหน้าดิ้นครับผม เม่นปลาถึกเบ็ดหรือว่าปลาสวบ โอ้มันมาสวบปลาน้อยน้ำไหลนี่ครับผม เบ็ดบดติด เนี่ย อ่ะรอบแรงได้สองตัวครับผม ปลาข้อน้อยนะครับตัวปลาข้อใหญ่ แย่หล่อนหลายหลังอยู่ครับผม กลับขึ้นมา นี่ รุ่นกำลัง ตากแดดนะครับผม นี่ สองนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวนี้ขังไว้ก่อนนะครับผม หลังนี่เสียงดิ้นครับผม ผมนั่งอยู่ใกล้นี้เนาะครับเนาะนี่หลังแรกนี่เอาถือนะครับเนี่ย ชนน้อย <coughs> มา นี่ สะสมไปเรื่อยๆเปลี่ยนเหยื่อไปไหม เปลี่ยนไว้อีกครับ เสียงปลาติดเบ็ดอีกแล้วครับผม ผมนั่งพักอยู่นั่นเสียงดิ้นอยู่หลังนี่เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับผม นี่ปากท่อนี่ครับ อยู่บ่ บ่ล่ะโอ้เบ็ดโกงเลยพี่น้องเฮ้ย คือเงียบ อยู่บ่ ก่อเนี่ย โอ้หลุด มาบ่ทันครับผมเดี๋ยวไปเลาะเบิ้งเบ็ดดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ยังหัวค่ำอยู่ ตอนแรกว่าสิออกทุ่มครึ่ง แต่ว่าป่ามันเริ่มกินแล้วนะครับ มีเหยื่ออยู่หลังนั้น หลังนี้ หลังนี้ก็มีเหยื่ออยู่ครับผม หกโพดบ่หลังนี้ ในไหนานี่เป็นได ร่อนนะครับ หลังนี้ร่อน ได้น้อมื้อนี้คือเงียบแท้ หึหึหยังล่ะ เสียงจอมจอมบ่แม่นนะบ่ หึบ่แม่น หึ โอ้ใส่นี่ติ นี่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  ก็น้อยครับผมเอา เก็บ นะครับ รุ่นเอ่อน้อยๆ นะ หลังต่อไปครับผม ใส่คันเบ็ด เหยื่อหล่อนครับหลังนี้ อันนี้ก็บกกินครับผม หลังต่อไปครับ ข้างหน้านี่ เหยื่อหล่อน เอ้า หยัง ถึกป่า หลุดแล้วบ่ เอาเอาอยู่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  ขอน้อยอีกแล้วครับอืม เอา นึกว่าบ่ถือ นี่ครับผม รุ่นปน สองตัว ปลาตัวบ่ใหญ่คือเหยื่อปลาเข็งครับผม ใส่เหยื่อปลาเข็งนี่อื้อ มาอีกแล้วรุ่นปน <laughs> เนี่ย ตายแล้วบ่ โอ้โอ้ยังบ่ตายเทียนะครับผม หาปาก เอา คุ้มค่าไปซองเขียดบ่นะครับเนี่ย เอาสะสมไปเรื่อยๆหลายๆตัวก็ดีขึ้นกันครับ สามตัวแล้วโอ้โหข้างหน้าดินแห้งครับผม อยู่ปะ หุย เบ็ดโกงเลยครับ เห็นละ โอ้โห ได้แล้วได้แล้ว ใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ อืมใส่งามๆมาแล้วครับผม นี่ใส่นี่แม่นะครับเนี่ย สามสี่ตัวครับผม เอาละ ถือตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มีอีกบ่ หลังนี้ หล่อน โอ้บ่แม่นหลังนี้ตีเนี่ย โกงเลยอยู่บ่นี่ เดี๋ยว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  เบิ่งดีๆก่อนครับผม อยู่บ่ โอ้บ่อยู่ อืม อืม แย่หล่อน โอ้อีปูหลายแท้พุ่น ปูนก็อีปู อ่ะรอบหัวค่ำครับผมได้มาเพิ่มอีกสี่ตัว โอ้ในนี้สามนะครับ รอบนี้ได้สี่ ตัวใหญ่นี่ตัวหนึ่งครับผม โอ้โอ้โอ้ นี่ครับผม ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวน้อยๆนี่สาม หนึ่ง สอง สามโอ้ตัวน้อยแท้ อ่ะสะสมไปเรื่อยๆครับผมนี่ มีเขียดอยู่นี่ตัวหนึ่ง เขียด รวมทั้งเบิดนี่ เจ็ดตัวแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวรอรุ่นรอบประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนครับผม ครับผมไปเบิ่งเบ็ดกันอีกรอบนึงนะครับเนาะ หลังนี่ อยู่ใกล้ๆนั่งเฝ้าอยู่บ่มีเสียงสวบเลย หลังในคลองนี่ก็ ปลาน้อยตอดนะครับผม ปลาน้อยตอดเขียด เอา หลังนี้ถึกพี่น้องครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มา โอ้ตัวนี้ใส่งามครับผม ตัวแรกนะครับ โอ้เขียดโดดออก หลังข้างหน้านี่ โอ้เขียดอยู่คือเก่า เขียดตายเตะ คือจังใด หลังนี่ถือวังแรงนี่แล้วก็บ่มาอีกเลยครับผม เอ้ยหลังนี้ร่อนอีกแล้วครับ ในคลองใส่ไว้บ่หลายครับผม มันเน้นใส่ในน้านี่ ในน้านี่ หลังนี้ก็ร่อนนะครับ ในน้านี่ปลา บ่ค่อยสวบ หลังนี้ มีเหยื่ออยู่นะครับนี่ น้ำไหลขึ้นเด้ น้ำไหลขึ้นนะครับ หลังต่อไปครับ หลังนี้ หลังนี้กระบอกกินนะครับนี่ น้ำขึ้น อืมบ่ค่อยถือครับรอบนี้ เบิ่งมาหลายหลังแล้วครับเหยื่อกับบ่ค่อยหล่อนนะครับผม นี่มีเหยื่ออยู่ครับ หลังนี้ มีเหยื่ออยู่ครับผม หลังนี้ก็มี หลังนี้ก็มีนะครับผม เอ๊ะ ปลาพวกกินครับ ฮะ รอบนี้บ่ถือครับผมถือตัวเดียวนะครับ โอ้ก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่นะครับเนี่ย เบ็ดเอามาบ่หลายครับเบ็ดเอามาสามสิบหลังมื้อนี้ นี่ถือในคล้องนะครับตัวนี้ นี่ เป็นแปดตัวนะครับปลา นี่ครับผมสำหรับคืนนี้นะครับเนาะยามสองรอบนะครับมีไส้งามๆอยู่นี่ สามตัวนอกนั้นก็ตัวน้อยๆรุ่นปนรุ่นตำเจว ตากแดดครับในน้ากำลังหลายครับรุ่นนี้ป่ายังบ่ทันได้ใหญ่นะครับส่วนตัวใหญ่นี่ก็มีอยู่ห่างบ่หลายบันไดนะครับ ฮะหมานพอได้อยู่นะครับผม อ่ะก็ได้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็ที่กลับเข้าบ้านนะครับเนาะแล้วก็เอาไว้รุ่นกันรอบเช้านะครับผมอีกรอบหนึ่งตอนกู้เบ็ดนะครับผม เอาพอกันตอนเช้าครับ ครับสวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผม ไปรุ่นเบ็ดกันนะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่นะครับ น้ำลดลงครับมื้อนี้ ในคลองทรงแห้งๆ หลังแรกนะครับในนานี่ หลังหลังนี่ก็กินแต่เหยื่อนะครับผมเนี่ยกินเหยื่อหลายรอบถืออยู่ ตัวเดียวนะครับ หลังในคลองกันหล่อนนะครับผม อาจจะหล่อนเบิดแล้วครับช่วงเช้าหลังต่อไปครับผม หลังนี่ น้ำคุณๆโอ้ถึกถึกโอ้นึกว่าบ่ถึกพี่น้องครับผม ถึกถึก อืม อืมโอ้ใหญ่เลย นี่ครับผม ใส่งามๆ เห็นนิ่งๆครับผม ว่าบ่ถึกเอาละมันๆในคลองนี่ผมใส่บ่หลายนะครับสามสี่หลัง หลังนี้ก็บ่ถึกนะครับ เก็บ ในคลอง ในคลองนี่หล่อน หอยพัน หลังนี่โกงนะครับเนี่ย มันยัง อยู่ปะ โอ้โห ไอ้งูไซงูด่างแหกแล้วพี่น้องเอ้ย งูด่างแห นี่ ตัว โอ้มันมาลักกิน ปลาคือจังได โอ้บ่แม่นมากินเขียดนะครับ อ่ะหลุดเบ็ดแล้วครับเนี่ย เฮ้ยหลังนี้ทึกเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็น้อยครับผม ใช่ปก อืม อืมอืมอืม นี่ครับผม ใช่น้อยครับ เอาละ สองตัว หลังข้างหน้านี่เกิด สูงติ่งติงครับผม แม่นบ่ เออแม่นนะครับผมเนี่ย คนน้อย คนน้อยอีกแล้วนะครับนี่ ตัวที่สามนะครับ เอาละ โอ้หลังข้างหน้าโกงพี่น้องครับผมนะ อยู่บ่ เป็นยังไง อู้ โอ้ยงู ถืองูอีกแล้วครับผมเนี่ย อืม งูนี่ไปต่อครับผม มีอีกบ่ หลังข้างหน้านี่ก็โกงอีกแล้วครับเนี่ย เอ๊ะ โกงแบบนี้ งูติ นี่ครับผมบ่ติดนะครับบ่มีป่า หลังนั้นคันเปียกๆนะครับผม อู้ถึกแล้วนี่ อืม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  อู้ใส่งาม เด้ โอ้ก่อเขาเพิ่นมูลเบิด นี่ครับผม งามๆครับ ใส่งามมาแล้วรอบ ตอนเช้านะครับผม นี่ เอาละสี่โตครับ เอาละหมานอยู่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ หลังต่อไป หลังนี้ตังอยู่คือเก่านะครับ โอ้เขียดอยู่หอดแจ้งเลยหลังนี้ นี่ครับ มีปลาปลามากิน โอ้หลังนั้นก็โกง นี่ครับผม อยู่ให้บ่เนี่ยอยู่ให้บ่ จังไหน อุ้ย หลุดพี่น้องเอ้ย นี่ ถ้ามันดิ้นอย่างซี่นี่ดิ้นวนอย่างซี่น่าจะป่าครับผม อืมบ่ บ่อยู่ครับผม อู้ข้างหน้านั้นเบ็ดหายอีกแล้ว อู้โกงคักแท้พี่น้องครับผม นะ เบิ้งเบิ้ง อยู่บ่เนี่ย มิดอิมซิม สาวถึกปลา อยู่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 พี่น้องครับผม อยู่อยู่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเข้าข้อมูลเบิด หลังต่อไปครับผม หลังนี้ตั้งอยู่คือเก่านะครับ ถึกปลาเท่านี่ คอน้อยครับตายแล้วครับ ปูหนีบหาง นี่คอน้อยครับผม ต่อครับ มีจากตัวบ่ หลังนี้คือเก่าครับ ห้อยกินแต่เหยื่อ หลังนี้ก็ตายอีกแล้วครับผม ปลาข้อน้อยตายแล้วครับ ปูนีบ <laughs> หลังสุดท้ายแล้วครับผมทางหน้านี้ ตั้งอยู่คือเก่านะครับ โบกิน เบิดครับผมเบ็ด เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับไว้ไปสรุปผลงานรวมรอบกลางคืนกับตอนเช้านะครับเนาะ กันอยู่บ้านนะครับนี่ เช้านี้ก็ได้หลายตัวอยู่ครับผมถือว่าหมานอยู่นะครับเช้านี้ถือตัวใหญ่เนาะครับเนาะเมื่อคืนนี้ก็ถือคือกันครับผมแต่ว่าส่วนมากจะเป็นตัวน้อยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ ถึงบ้านแล้วครับอันนี้ผลงานเมื่อคืนนะครับเนาะเดี๋ยว รวมกับรอบเช้านะครับรอบเช้านี้ก็ได้หลายเติบนะครับผมของตอนเช้านะครับผม โอ้บทธรรมดานะครับผมหมานอยู่นะครับเบ็ดสามสิบหลัง โอ้ดะ โอ้มองนี่ใส่งามนะครับผมตอนแรกๆเห็นเงียบๆนะครับผม เห็นเงียบๆบ่มีปลาสวบเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าโอเคอยู่ครับสำหรับมื้อนี้นะครับนี่ ปลาคองามนะครับเนาะ ใส่โอ้ใส่ใหญ่อยู่ใครก็คลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วตัวน้อยนะครับผม ได้ทั้งหมดนี่เมื่อคืนนี่ได้แปดครับเมื่อเช้านี่ได้ หกเจ็ดตัว สิบก็ตัวนะครับสิบสี่สิบห้าตัว เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมันเติบอยู่นะครับผมสำหรับเบ็ดสามสิบหลังกับเหยื่อเขียดนะครับเนาะก็ถือว่ากินดีอยู่นะครับช่วงแรกๆนี่ทรงเงียบๆนะครับผมมีเสียงป่าสวบเลยนะครับมาติดอยู่ช่วงเช้าๆนะครับเนาะแสบงามเมื่อคืนนี่ก็พอได้อยู่นะครับผม อ่ะหมานอยู่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับไว้มีเหยื่อเขียดเดี๋ยวไปใส่ไม้นะครับผมก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกการติดตามครับผมคลิปนี้ ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับเนาะพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อืม เดี๋ยวที่ต้มนะครับผมมื้อนี้